สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สามสิบเมษายนก่อนที่นั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันกับรวมสาระ Channel นะครับหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สามสิบเมษายนรางวัลเลขสามตัวบนออกศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปดเลขสองตัวบนออกเจ็ด แปด เจ็ด แปดเลขสองตัวล่างออกสอง สอง สอง สองขอทุกท่านโชคดีนะครับ